Galaxy Z โฟร์ นะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันไฟเลี้ยวเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็คือพ่วงกับไฟเลี้ยวได้เลยครับ ฟังก์ชันไฟเลี้ยว แฟร์ไฟพาร์ท นะครับมีฟังก์ชันเพิ่มมา ฟังก์ชันไฟเลี้ยวครับ เปิดไฟเลี้ยวแล้วอีกข้างนึงจะดับครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับ เปิดไฟเลี้ยวอีกข้างจะดับครับ อันนี้เป็นไฟหรี่นะครับ เป็นไฟหรี่ทั้ง X ร้อย ทั้ง Z โฟร์ นะครับ ไฟหรี่ ก็แค่มีแสงเรื่อยๆเฉยๆครับ